สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราอยู่ในกับเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในกิจกรรมแคมเปญ หนึ่งร้อย วันนะครับ ในวันที่สี่แล้ว ก็จะเป็นวันที่ผมได้สัญญาไว้ว่าจะเปิดตู้การันตี สี่ ดาวนะครับ และในวันนี้เองก็เป็นวันเกิดของหนึ่งในตัวละคร เรียกว่าหลักได้ไหม มันก็หลักได้นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครในการ์ตูนของโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลุสนะครับ ก็คือนีน่านี่เองนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกสภานักเรียนนะครับ ก็อยู่ในแก๊งลูลุสนั่นแหละ
まだ出会って日も浅いが、
โอเค ก็เดี๋ยวค่อยพูดถึงนีน่าที่หลังนะครับตอนนี้เราอยู่ในแคมเปญ
共に行動する中で少しはお前の人となりも分かってきた。
หนึ่งร้อยวันในวันที่สี่แล้วก็
抱いているその強い信念。
ที่ผมเคยพูดไว้ ในการทำกิจกรรมแคมเปญ หนึ่งร้อย วันนะครับ
今日も来てくれたのね。
ต้องใช้เวลาอย่างน้อย
感心感心。
สี่วัน นะครับ
明日も
ในการทำ หรือต่อให้คุณจะปาเพชรเพื่อเพิ่มรอบเนี่ย
待ってるからね。
เต็มที่ก็ประมาณ สอง วันเป็นอย่างต่ำนะครับ
主人を満足させるための調理、配膳、後片付け。
แต่ว่าถ้าใช้เวลาไปเรื่อยๆก็ สี่วันห้า วันประมาณนั้น สามสี่ วันก็ได้แล้วนะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักของเราในวันนี้นะครับ ก็คือตั๋วการันตี สี่ ดาวนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ย ก็คือเราต้องลงด่านรายวัน
働き者だな、お前は。
ทั้งหมดหกด่านนะครับ ซึ่งในแต่ละด่านจะลงได้ลิมิตวันละ สาม ครั้ง แต่เราสามารถใช้เพชรในการเพิ่มจำนวนรอบได้ โดย หนึ่ง รอบเนี่ยจะใช้ประมาณ ยี่สิบห้า เพชรนะครับ แต่เราจะไม่ใช้เพชรนะฮะเราจะประหยัดเพชรไว้เผื่อตัวละครในอนาคตนะครับ
よく来たな。今日のおすすめのクエスト？
เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปในกลุ่มนะครับว่าผมอะจากนี้ไปเนี่ยหลังจากจบอีเวนต์น้าวเปล่าเนี่ย
それくらい自分で考えろ。
ผมก็จะดองเพชรยาวเลยจนกว่าตัวละครกาเวนจะมาแล้วอีกไม่นานกาเวนน่าจะมานะครับ
なかなか頑張っているみたいじゃないか。
ก็คือประมาณ ห้าหก chapter นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยในระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ย ผมจะมาอธิบายว่าในตู้สีดาวมีตัวละครอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ตามจำนวนหมากที่ผม
やっと終わった。
โพสต์รูปไว้ ถ้าเป็นตัวม้าเนี่ย ก็จะมีตัวของซูซาคุเนาะ ซูซาคุเนี่ยมันดีตรงที่เราจะได้แลนสล็อตมาใช้นะครับ
来たか。ようこそデイリークエスト。
ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราไม่มีจีโน่เนี่ย เราใช้ซูซาคุแทนได้นะครับ
お前はここで。
ส่วนตัวเจเรเมียเนี่ย ผมมองว่าได้มาก็ไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่า มี มีประโยชน์แค่ตีแรงครับ แล้วก็ skill เพิ่มแต้มไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
やった、
ต่อมาเนี่ยจะเป็นจีโน่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นม้าที่เก่งที่สุดตอนนี้นะ
俺たちの勝ちだ。見たかブリヒラモ。
แต่แค่ว่ามีจุดอ่อนเรื่อง cost แพงไปหน่อย
よく来たな。
ถึงแม้ว่าจะเป็นม้าก็ตามหรือว่า
今日のおすすめのクエスト？
ตัว knight หรือสายจู่โจมนะ
それくらい
ทีนี้เรามาดูควีนหรือว่าทำลายล้างกัน
自分で考えろ。
ควีนทำลายล้างเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอ่ะมันเป็นความแฟกนะครับ ในเกมหมากรุกจริงเนี่ย ตัวหมากรุกที่เป็นควีนเนี่ยคือเก่งที่สุดใช่ไหมก็เลยทำให้ตัว damage ส่วนใหญ่ของเกมเนี่ยมันอยู่ในควีนเป็นหลักนะครับ
実に爽快な勝利だ。
โอเค ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวโคเนเลียนะครับ
皇帝陛下もお喜びになろう。
ก็เป็นตัวที่เรียกว่า buff เพิ่มพลังโจมตีทุกตัวนะครับ
よく来たな。
ส่วนกูเรนนิชิกิหรือคาเรนที่ขับกูเรนนิชิกิเนี่ย
今日のおすすめのクエス
ผมมองว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดหลายคนอยากได้นะ ผมก็อยากได้ เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คือได้มาเนี่ยคือเอามาเล่นหลาย
なかなか頑張っているみたいじゃないか。
หลายคอนเทนต์ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวอาเนีย ตัวนี้เป็นตัวหุ่นยิงไกลที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะ ในในบรรดา tier นะครับ ต่อมาก็จะเป็นบิสมาร์ค บิสมาร์คเนี่ยคือผมมองว่าเก่ง แต่ว่าอาจจะมีจุดอ่อนเรื่อง cost สูงไปหน่อยนะครับ ในบรรดา queen เนี่ยผมอยากได้ตัวกูเรนนิชิกิที่สุดแหละ ลองลงมาอาเนีย แล้วก็ลองลงมาอีกเป็นโคเนเลียนะครับ
依頼を完遂したようだな。
โอเค ต่อมาก็เป็นสายป้องกันเนาะ
よく
ลุก สายป้องกันตอนนี้มีสองตัว ก็คือตัวคาเรนในกลุ่มต่อต้านนะครับ แล้วก็จะมีคาเรนในชุดไปเวท
大したものだな。さすがはルルーシュの契約
ซึ่งคาเรนในกลุ่มต่อต้านเนี่ย มันจะดีกว่าตรงที่มีกัสโกแถมมาให้
というところ。
แต่ว่าถ้าเป็นคาเรนชุดไปเวทไม่มีหุ่นนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้ด้วย ผมมองว่าคาเรนดูมีประโยชน์กว่านะครับ ต่อมาเป็นบิชอป
まさに希望の象徴。
บิชอปเนี่ยจะเป็น อ่า สายซ่อมแซมนะครับ ก็จะมียูเฟเมีย ยูเฟเมียตอนนี้ <laughs> ยืนหนึ่งในเรื่องสาย heal นะ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรื่องสี่ดาวจริงอ่ะ
大したものだな。さすがはルルーシュの。
อ่า ใช้เชอรี่ก็ได้ หรือตัวคาเรนว่ายน้ำตัวแจกก็ได้นะครับ ที่อยู่ในอีเวนต์ว่ายน้ำนะ
よく来たな。
แต่สำหรับคนทั่วไปก็คงจะใช้เชอรี่แทนก็ได้เช่นกันนะ ต่อมาสายคิงหรือกลยุทธ์ ซี ทู ชุดขาวเนี่ยมันยังมีประโยชน์นะเพราะว่ามันสร้างกล่องให้ทุกคนได้
まさに希望の象徴。
แล้วก็ตัวซีโร่สี่ดาว ตัวนี้มีประโยชน์ตรงที่หุ่นดีครับ
ったく、
อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นหุ่นที่ระยะก็ไกล
働き者だな。
โจมตีได้สองเป้าหมายนะครับ รวมถึง อ่า skill ของซีโร่เนี่ยมันเป็น skill ระเบิดเลือดของศัตรูได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเค ในที่สุดเราก็ได้ตัวการันตีสี่ดาวนะครับ
おい、
ตอนนี้
それははちばんのテーブルだ。
เราจะมา
さんばんテーブルには俺が行く。
ลุ้นตัวการันตีสี่ดาวกัน
これはうまく連携を取らないと回らないな。
นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย <laughs> เราจะไปซุ่มตู้ธรรมดาก่อน ตู้วันละครั้งนะครับ โดยตู้วันละครั้งเนี่ยมันจะเป็นตู้ลูรุชชุดนักเรียนนะ ก็จะมีโอกาสลุ้นได้ตัวที่ อ่า อย่างน้อยเกมนี้มันยังมีฟรีวันละครั้งนะ ไหนดูซิเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ฮะ ควีนทอง ควีนสามดาวตัวไหนวะ ควีนสามดาวตัวไหน
共に進みます。
คาเรนในกลุ่มต่อต้าน
私は
ไม่สิคาเรนภาคีสามดาว
あなたと共に。
ตัวนี้ผมตันแล้วอ่ะ <laughs> ผมตันตั้งแต่ตู้ออกมาใหม่ๆอ่ะ ผมจำได้เลย ตอนนั้นผมสุ่มหาตัวซีโร่สี่ดาวเนี่ยแหละ โอเค เรามาถึงจานหลักแล้วนะครับ เป็นตู้สี่ดาว ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็อย่างที่บอกไป ก็คือเป็นตัวกูเรนนิชิกินั่นเองนะครับ หรือตัวคาเรนในชุดแดงอ่ะ ผมอยากได้มาก ไม่ก็จีโน่ก็ได้ อาเนียก็ได้ มา หนึ่ง สอง สาม กด ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ขอให้ไอดีได้เติบโตบ้างอะไรบ้างนะ ผมอยากได้ของเล่นใหม่บ้างนะครับ ควีน ควีน หนึ่งในสี่ ตัวไหน อ่า คาเรนไหม คาเรนหรือเปล่า
抜けている。ほうけている。
โคเนเลีย
堕落している。
เออ โคเนเลียเหรอครับ เอาเป็นว่าอย่างน้อยผมก็ได้โคเนเลียเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เก้าสิบเก้าพอดี เลเวลเก้าสิบเก้าพอดี ผมมองว่า โอเค ยังดีกว่าได้ตัวอื่นนะ ถ้าได้ตัวยูเฟเมียผมก็เซ็งเหมือนกัน แต่อันนี้ยังถือว่าโคเนเลียผมยังพอได้ใช้ <laughs> แต่ เออ นั่นแหละนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็จะโพสต์ลงในกลุ่ม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เห็นแล้วหมดคำจะพูดเลย